ปีนี้ต้องจับตาการจ้างงานในหลายอุตสาหกรรมนะคะ โดยเฉพาะกับอุตสาหกรรมที่ดูจะสดใสมาในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมากับบริษัทด้านเทคโนโลยีค่ะ แต่สำหรับ 2023 เริ่มจะส่อแววไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ซ้ำเติมมาจากปีที่แล้วที่หลาย ๆ บริษัทประกาศทยอยปลดพนักงานหลายระลอกเลยนะคะ คุณ Saolak คะ
ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่แค่เดือนแรกของปี 2023 ปรากฏว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีนะคะ อย่าง Amazon กับ Microsoft ประกาศปลดพนักงานไปแล้วรวม 28,000 คนเลยนะคะ และมีแนวโน้มว่ากระแสการปลดพนักงานของบริษัทด้านเทคโนโลยียังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสาเหตุหลักๆนะคะ ที่นำไปสู่เรื่องนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็รายได้จากการโฆษณาที่ลดลงค่ะ เนื่องจากว่าการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็การใช้บริการผ่านทางออนไลน์เนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของคนทั่วโลกเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ หลังผ่านพ้นยุคการระบาดของโควิด -19 ค่ะ บริษัทด้านเทคโนโลยีรายล่าสุดนะคะ ที่ประกาศปลดพนักงาน เอาเฉพาะแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะคะ มี Microsoft ค่ะ ปลดพนักงานไป 10,000 คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 5 ของสาขาที่มีอยู่ทั่วโลก แล้วก็มีบริษัท Amazon ค่ะ ปลดพนักงาน 18,000 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 6 ของทั้งโลก ปลายปีที่แล้วค่ะ บริษัท Meta นะคะ เจ้าของ Facebook ปลดพนักงานไปร้อยละ 10 ส่วน Twitter ของ Elon Musk ลดพนักงานไปแล้วถึงครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้เข้ามาคุมบังเหียนอย่างเต็มตัวค่ะ ในกรณีของ Amazon นะคะ คุณผู้ชมพนักงานที่ถูกปลดชุดล่าสุด จะอยู่ในส่วนของธุรกิจค้าปลีก แล้วก็ทรัพยากรบุคคลค่ะ ซึ่งทางบริษัทยังได้เลื่อนการเปิดคลังสินค้าแห่งใหม่ออกไปก่อน แล้วก็สั่งระงับการจ้างพนักงานใหม่ๆ ในส่วนของธุรกิจค้าปลีก เนื่องจากว่ายอดขายสินค้าออนไลน์นั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มกลับไปซื้อของแบบออฟไลน์ หรือว่าไปซื้อของหน้าร้านกันมากขึ้น หลังจากที่รัฐบาลทั่วโลกยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาด ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างเงินเฟ้อ ที่ทำให้รายได้จากการโฆษณาลดลงตามไปด้วยค่ะ ส่วน Twitter ดูแล้วอาการหนักเลยนะคะ เพราะว่าอีลอน มัสก์ไม่เพียงแต่ปลดพนักงานออกไปครึ่งหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ายังลดรายจ่ายแบบมโหฬารเลยค่ะ เพราะว่า Twitter เนี่ยสูญเงินถึงวันละ 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 140 ล้านบาท จึงจำเป็นต้องลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ ไม่อย่างนั้นอาจจะถึงขั้นล้มละลายนะคะ และล่าสุดค่ะ มัสได้สั่งโละขายอุปกรณ์ในสำนักงานใหญ่ที่นครซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยให้บริษัทภายนอกนะคะเข้ามาทำหน้าที่ประมูลอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ และของชิ้นใหญ่ ๆ ที่ราคาประมูลแพงที่สุด ก็คือโลโก้รูปนกสีฟ้าที่ติดอยู่หน้าอาคารที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้ค่ะราคาประมูลเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้านกว่าบาทเข้าไปแล้วค่ะ ส่วนบริษัท Alphabet ซึ่งเป็นเจ้าของ Google ก็ถือว่าเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีที่ถือว่าทรงดีนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีการปลดพนักงานเลย แต่ล่าสุดนะคะไม่รอดค่ะ Alphabet นั้นสั่งปลดพนักงานในส่วนของบริษัทลูกนะคะ อย่างบริษัท Verily ค่ะ ชื่อเดิมของบริษัทนี้คือ Google Life Science ค่ะทำหน้าที่พัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพ ล่าสุดก็ปลดพนักงานไป 240 คน หรือคิดเป็น15%ของพนักงานทั้งหมดในบริษัทลูกไปแล้วค่ะ และนอกเหนือจากปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ทำให้รายได้ลดลงไปแล้วนะคะ บริษัทด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ส่วนใหญ่รับพนักงานใหม่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 เพื่อรองรับการใช้งานของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงที่คนทั่วโลกนะคะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน แต่เมื่อผู้คนเริ่มออกมาใช้ชีวิตภายนอกตามปกติ การใช้บริการผ่านเทคโนโลยีเนี่ยก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นบริษัทเหล่านี้จึงต้องปลดพนักงานส่วนที่เกินความต้องการออกไปค่ะ ยกตัวอย่างนะคะบางบริษัทอย่างในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา Microsoft ค่ะ จ้างพนักงานเพิ่มขึ้นถึง 58,000 คน ปีที่แล้วเพียงปีเดียวนะคะ จ้างเพิ่มขึ้นเนี่ย 40,000 คน สูงกว่าปีก่อนหน้าถึง22%ค่ะ เช่นเดียวกับ Alphabet ค่ะ จ้างพนักงานเพิ่มขึ้น 21,000 คนในปี 2021 เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง15%ด้วยกันค่ะ และดูเหมือนว่าตอนนี้มีเพียงบริษัท Apple ผู้ผลิต iPhone แล้วก็ iPad นะคะ สถานการณ์ของ Apple เนี่ยยังดูทรงๆตัวอยู่ เพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา Apple เนี่ยไม่ได้เพิ่มการจ้างงานมากกว่าปกติ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจึงยังไม่เห็นข่าวเรื่องการปลดพนักงานของบริษัท Apple ค่ะ คุณพรวดีคุณจิราชาตา แต่ก็ไม่แน่นะ Google ที่ว่าทรงดีมาปีนี้ก็ต้องปลด ต้องรอดูกันยาวๆ แล้วก็มีข่าวแว่วว่าการปลดพนักงานของบริษัทด้านเทคโนโลยีจะมีอีกหลายระลอกด้วยกันค่ะ